ใครไปมาแล้วฝากคอมเมนต์หน่อย นัทอยู่จันทร์มาเพิ่งรู้ว่ามีร้านนี้ด้วย จริงๆ แล้วมันเป็นร้านที่เขารีโนเวทใหม่ ร้านเก่าชื่อว่าร้านท่าสดชื่น แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นท่าช้างซีฟู้ด จากบ้านนัทมาถึงร้านใช้เวลาประมาณ 40 นาที ในร้านของเขานะคะ จะมีทั้งหมด 2 โซน โซนนอกจะเป็นพัดลม ส่วนข้างในร้านก็จะเป็นแอร์ ถามว่าไปขนาดนี้แล้วใครจะนั่งข้างนอก ไม่จ้า นั่งข้างในตากแอร์เย็นๆ นัทไม่ได้ถ่ายบรรยากาศรอบร้านให้ดูเลย เพราะว่าวันนั้นไปฝนมันตก พอไปถึงพนักงานต้อนรับดีมาก บอกเลยว่าแบบโคตรดี หรือเป็นเพราะว่านัทไม่ค่อยได้เข้าร้านอาหารหรือเปล่า เพิ่งมาเจอพนักงานนี่แหละเสิร์ฟน้ำแข็งเสิร์ฟน้ำให้ตลอดเวลา นัทสั่งไปทั้งหมด 4 เมนู มีแกงป่าปลาเห็ดโคน กุ้งแม่น้ำเผาทีเด็ด เมนูที่ 3 อ้อส่วนหอยนางรม เมนูสุดท้ายจะเป็นกั้งทอดกระเทียม กุ้งแม่น้ำสองตัวนี้ 1,250 แม่ถามนัทว่าอะไรอร่อยที่สุด คือมันนะอร่อยทุกอย่าง และแม่ถามว่ากุ้งอร่อยไหม นัทก็บอกว่าก็เหมือนกุ้งปกติ แม่ก็นั่งหัวเราะไปพักหนึ่ง เขาบอกที่พามากินก็เนี่ยแหละจะพามากินกุ้งแม่น้ำเผา เพราะถ้านัทอยู่กับพี่ปั๊บสองคนอะนัทไม่ค่อยไปกินอะไรแบบนี้เลยดิ นัทคิดว่ามันเปลืองตังค์ แต่แม่เขารู้ว่านัทสองคนอะไม่ค่อยกินอะไรกัน เขาก็จะพาไปกินอาหารแบบอะไรประมาณเนี้ย ถ้าใครอยู่จันทบุรีนัทแนะนำให้ไปกินร้านนี้เลยค่ะ ต้องแซ่บต้องโดน ราคาก็คือดีถูก อาหารก็อร่อยสะอาด พนักงานก็บริการดี แต่เสียดายข้างนอกไม่ได้ถ่ายจริงๆ คือตั้งใจจะเก็บบรรยากาศรอบร้านมาให้ดู แต่ฝนมันตกจริงๆ คือขนาดนั่งกินเป็นชั่วโมง ฝนก็ไม่มีท่าทีที่จะหยุด เอาไว้เดี๋ยวนัทต้องกลับไปซ้ำ แล้วจะถ่ายบรรยากาศรอบร้านมาให้ดูนะคะ